แดนสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับ ตัวแรกเลยคือเจ้าส้มนะครับ แล้วเราก็มีเยอะแยะเลยซีบาปิกาจู dinosaur แล้วก็ไอรอนแมนนะครับ ว้าว มาแล้วครับ แทนแทนแทนมาแล้ว Orange Orange Run เป็นเจ้าส้ม วิ่งนะครับ เห็นไหมครับมันมีขาด้วยนะครับ เจ้าส้มตัวนี้ เราก็จะใส่ขาให้กับมันครับจอกเข้าไป แล้วตัวนี้ก็จะมีสวิตช์
Let's sing a song together.
ว้าว มาบักถึงมาก็ร้องร้องเพลงเลย เอ้ย อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ
Let's tell a story together.
โอเค อ่ะ เราดูของเล่นชิ้นถัดไปดีกว่านี่ Dinosaur นะครับ Spinosaurus แล้วก็ Robot Dinosaur อืม Zebra กาจู แล้วก็ ไอรอนแมน นี่นี่ปิกาจูคู่ คู่กัน ก็แบคคิโอซอรัส โอเคครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย